บอกผมถามมาตั้งนานแล้วชมไพแข่งยังครับ น่ารักมากเลยเดี๋ยวผมหาดูให้ครับชมไพ ในรอบนี้นะครับ ชมไพไปอยู่ใน เอส เอส ที่สี่นะครับไม่ได้เข้ามาถ่ายทอดนะครับเดี๋ยวชมไพจะกลับมาถ่ายทอดนะครับอยู่คันที่สิบสามนะครับ นะครับ อีกสักครู่หนึ่งสลับลายซ้ายขวามาชมไพจะกลับมาถ่ายทอดนะครับขอบคุณนะครับออฟบอยด้วยออฟบอยบอกเป็นผมเป็นตัวแทนของชมไพครับถามมาหลายคนแล้ว มาบอใบไม้บานเลยครับครับนะครับ จินตนาการเหมือนอยู่บ้านอึดอัดนะครับขอบคุณด้วยนะครับขออภัยด้วยที่ไม่ได้แจ้งบอกก็ถามมานานแล้วนะครับ หลายจอเลยครับในช่วงบางจังหวะเวลาที่ได้บรรยายเกมการแข่งขันให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับทุกๆคำติชมแล้วก็ข้อแนะนำนะครับจากทางบ้านนะครับมีเวลาว่างๆของเกมซาซาไปก็จะมาทำการ ได้ทักทายกับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่กันทางบ้านด้วยนะครับเพจของทางทีมสตาร์นะครับลายนี้เริ่มลึกแล้วครับ ปกติเป็นแค่แอ่งน้ำธรรมดาตอนนี้เป็นบ่อโคลนนะครับเป็นมัดโคลนเลยนะครับ มัดโคลนที่ลึกลงไปนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยจะเห็นช็อตเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะเขาข้ามแบบนี้ทำไมผมกลับไปดูของเที่ยวป่าเอ่อไปดูของผู้คนไปดูของซุปเปอร์เพชรทำไมเขาบวกคะแนนนะพี่บวกเวลาล่ะแล้วในกติกาของทางประเภททีมเนี่ยเขา ยกเว้นให้นะครับ ยกเว้นให้เพราะว่าเกมไม่ได้ดูเดือดไม่ได้ รุนแรงเหมือนทางซุปเปอร์โอเพ่นกับทางเที่ยวป่าโอเพ่นนะครับแล้วก็ให้ ข้ามได้ให้รอดได้นะครับไม่บวกเวลาแต่ในการจับสลิงต่างๆในการจับเชือกเนี่ยต้องใส่ถุงมือนะครับเห็นไหมฮะ ต้องใส่ถุงมือนะครับถ้าไม่ใส่ถุงมือก็จะมีบวกเวลาเหมือนกันทำโทษด้วยเวลา แต่เสียง วินที่สปริงนะครับหรือวินไฟฟ้าทางด้านใกล้โอบีนี่ นะครับหรือไม่ก็วินของ เอ ที เอ็ม นะครับเสียงดังเพราะเลยทีเดียวครับเหมือนล็อกเวฟเลยอ่ะแปร ด้านล่างแข่งกันอยู่ด้านบนเขาก็สวิตกันแล้วครับเตรียมร้อยเรียงเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับไปแข่งใครที่แข่ง เอ ส สามจบนะครับเดี๋ยวต้องไปแข่ง เอ ที่สี่ต่อนะครับส่วนใครที่แข่ง เอ ที่สี่ก็กลับมาแข่ง เอ ที่สามต่อนะครับฉะนั้นก็ ก็ต้องไปสวิตกันดีๆครับ วินนี่จะไว้เหมือนเดิมไม่ได้นะครับต้องมืออาชีพเนี่ยต้องเรียงใหม่นะครับ ดูจุดจุดขาดกรรมการนะครับดูจุดขาดของวินด้วยนะครับถ้า วินมันจะขาดแล้ว ส่วนอุปกรณ์ที่มันจะกระเด็นไปด้านหลังของหลักวินนี่นะครับอันตรายนะครับ ส่วนที่มันจะกระเด็นก็จะเป็นของตัวเอสประเก็นต่างๆจุดต่อของวินที่เป็นโลหะนะครับ เดี๋ยวนี้ถึงแม้ว่าเชือก ที่อยู่องค์ประกอบของวินเนี่ยเมื่อก่อนเป็นสลิงนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีเชือกแล้วเนี่ย เป็นเส้นโพลีถักนะครับที่มีอายุในการใช้งานเนี่ยบางครั้งนะครับมัน มันดึงมากๆเกินกำลังของเขาแล้วก็ด้วยอายุของการใช้งานนะครับก็อาจจะ ขาดได้นะครับ นะครับ คุณปู้คุณปู้คุณปู้อยู่ตรงนี้นะครับหมายเลข สี่สิบห้าครับยอดแหลมสี่สิบสี่บายช่างแบงค์ครับ เอาซ้ายเข้าไปกดแล้วครับแล้วน่าจะมีกระแทกชนกันด้วยครับ เน้นๆครับ